สวัสดีนักศึกษานะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนสร้างเออหน้า login นะคะ โดยเชื่อมกับ Appserv นะคะ ขั้นแรกนะคะก็เปิดโปรแกรม Dreamweaver ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มาที่ Site นะคะ แถบเมนูข้างบน Site แล้วก็ New Site ค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ Site Name ในที่นี้นะคะ อาจารย์จะตั้งชื่อเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็กดโฟลเดอร์ตรงนี้ ในที่นี้เนี่ยเราต้องลงโปรแกรม Appserv ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาที่ Appserv ใน Drive C แล้วก็กด www จากนั้นคลิกขวาเลือก New Folder แล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์นะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เช่นกัน เสร็จแล้วกด Enter แล้วก็กด Open แล้วกด Select นะคะ ส่วนตรงนี้ Server ตรงนี้นะคะ กดบวก ตรง Connect Using นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Local Network ชื่อ Site เอ่ออันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกัน จากนั้นนะคะ Server Folder ก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์กด Select เลย ตรงนี้นะคะให้พิมพ์ localhost ตามด้วย slash ชื่อโฟลเดอร์ของเราเมื่อกี้ คอมพิวเตอร์นะคะ Advanced ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยน Server Model นะคะ เป็น php myadmin เออ mysql ค่ะ แล้วก็กด Save แล้วก็กดติ๊กตรง Testing ตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วกด Save เลยค่ะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นนะคะ ให้มาที่ Chrome แล้วก็เข้า localhost ตรงนี้เลย localhost php myadmin นะคะ ตรง ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วมันก็จะให้ใส่รหัสนะคะ ในที่นี้รหัสของเราที่เราติดตั้งไว้นะคะ ติดตั้งนะ ตอนที่เราติดตั้ง Appserv นะคะ จะเป็น root แล้วก็รหัสเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ หน้านี้เราจะสร้างฐานข้อมูลของเรา ในที่นี้เราสร้างเป็นคอมพิวเตอร์ ชื่อฐานข้อมูลของเรา การเรียงลำดับนะคะ ให้เลือกเป็นเลื่อนไปข้างล่างสุดนะคะ เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด เลือกเป็น General ซี ไอ นะคะ เสร็จแล้วกดสร้างค่ะ ก็จะสังเกตได้จากด้านซ้ายนะคะว่าคอมพิวเตอร์ของเราก็จะมีขึ้น ต่อไปนะคะให้ นักศึกษานะคะมาที่ Dreamweaver นะคะ กลับมาที่ Dreamweaver เสร็จแล้วตรง Windows นะคะ คลิก Database นะคะ ติ๊กตรง Database แล้วก็เลือก php ค่ะ จากนั้นให้นักศึกษาสังเกตนะคะว่าตรง Database ตรงนี้มันจะมีทั้งหมด สาม ติ๊ก ถ้าใครไม่ขึ้น สาม ติ๊กนะคะ ก็คลิกแก้ไขตรงนี้เนาะ ตั้งชื่ออะไรให้ถูกต้อง เสร็จแล้วเนาะ ก็มาที่บวกตรงนี้นะคะ Database แล้วก็ MySQL Connection นะคะ ตรงนี้นะคะ My Connect เปลี่ยนชื่อเป็น My Connect แก้พิมพ์ชื่อนะคะ ส่วน MySQL Server นะคะ ให้เป็น localhost แล้วก็ username ตรงนี้ให้เป็น root ค่ะ ให้เป็น user root แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือรหัสของ Appserv ที่เราติดตั้งเนาะ Database นะคะ ก็คือที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ เมื่อกี้ของเราเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ ตรงนี้ค่ะ แล้วกดโอเค ลองกด test ดูนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าโอเค แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ สังเกตดูเราจะได้ My Connect อยู่ด้านขวามือนะคะ เป็นสีเหลืองๆเนาะ จากนั้นนะคะให้กลับมาที่ Appserv แล้วเราก็สร้างตารางของเรา ในที่นี้จะสร้างเป็น Admin Admin สอง ตารางของเราก็จะมีแถวอยู่สี่แถวนะคะ เสร็จแล้วกดลงมือ ต่อจากนั้นนะคะ ตรงนี้เป็น ไอ ดี ส่วนตรงนี้นะคะเป็น username ตรงนี้เป็น user password นะคะ user password P A S S user pass ก็พอค่ะ ส่วนอันนี้เป็น my name อันสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้าย อันแรกนะคะที่เป็น ไอ ดี นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น int นะคะ ส่วนขนาดความยาวของข้อมูลเราจะให้ ไอ ดี แค่สอง ตรงนี้แค่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ อันนี้ก็คือขนาดของความยาวตัวอักษรที่เราจะกำหนดให้ เลื่อนมานะคะ ตรงนี้ ไอ ดี เราจะติ๊กให้เป็น primary key นะคะ เพราะว่ามันจะกำหนดให้เป็น primary key แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้เป็น auto increment นะคะ เพื่อให้มันรันรหัสอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องใส่เลข หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะที่เราบันทึกเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาที่แทรกข้างบนนะคะ แล้วก็พิมพ์ เอ่อ admin แล้วก็ตามด้วยรหัส อันนี้แล้วแต่เรานะคะว่าจะชื่อ admin หรือว่าชื่อตัวเองก็ได้ หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ ข้างล่างก็จะเป็น my name นี่ก็จะเป็นชื่อเล่นของเราเอง ยังไงก็ได้แล้วแต่ออกแบบนะคะ ว่าจะตั้งรหัสเป็นอะไร เสร็จแล้วก็กดลงมือเลยค่ะ เอ่อ ไอ ดี นะคะ ไม่ต้องไปใส่อะไรมัน เพราะว่ามันจะรันให้เอง พอกดลงมือเสร็จแล้วนะคะ สังเกตได้ไปที่เปิดดู แล้วก็สังเกตตรงนี้นะคะว่ามันจะเป็นชื่อ username คือ admin แล้วก็ user pass คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นให้กลับมาที่ Dreamweaver ค่ะ ตรง Dreamweaver นะคะ ให้มาที่ Windows แล้วก็ไฟล์ตรงนี้นะคะ ติ๊กไฟล์ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ด้านขวามือถ้าเราติ๊กนะคะ ตรงนี้นะคะให้คลิกขวา ตรงไซต์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ที่ชื่อไซต์ของเรา คลิกขวาเสร็จแล้วก็ new folder ตรงนี้ให้ตั้งชื่อเป็น admin ค่ะ เสร็จแล้วคลิกขวาตรง admin อีกทีหนึ่งเป็น new file ค่ะ ให้ตั้งชื่อว่า index ค่ะ นามสกุล php ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกไฟล์ index นี้เลย ก็จะมีไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ ไฟล์ index เนาะ ในไฟล์นี้เราก็จะเอ่อเปลี่ยน title ให้มันนะคะ เป็น login นะคะ หน้า login เนาะ เสร็จแล้วนะคะมาที่ฟอร์ม ฟอร์มนี่นะคะจะอยู่ที่ Insert ตรงนี้ ถ้าใครหาไม่เจอให้มาที่ Windows แล้วก็ติ๊ก Insert แล้วก็เปลี่ยนจาก Data เป็น Form เสร็จแล้วก็กด Form แล้วกด Text Field นะคะ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ อันบน ไอ ดี ให้เปลี่ยนเป็น U name ข้างล่างเปลี่ยนเป็น username จากนั้นนะคะก็ให้กดโอเคค่ะ แล้วเอา cursor วางไว้ข้างหลัง กด Shift ค้างไว้ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาที่ Text Field อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็น Password ค่ะ ข้างบน ไอ ดี เป็น P word ข้างล่างเป็น Password เสร็จแล้วกดโอเคเลยนะคะ ตรงช่อง Password นะคะ ตรงช่องนี้เนาะ เราจะติ๊กเป็น Password เพราะว่ารหัสมันจะได้เป็นตัวจุดสีดำๆนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เอา cursor วางไว้ข้างหลัง เสร็จแล้วกด Shift Enter อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ Button ค่ะ Button เพราะว่าเราจะสร้างปุ่ม ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่แบบเวลา login เข้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เข้าไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ โอเค กด โอเค ก็จะได้ปุ่มนะคะ ตรงปุ่มนี้แก้ชื่อข้างล่างนะคะ จะเป็นปุ่ม login โอเคค่ะ กด Enter ด้วยนะคะ เสร็จแล้วกด Save งานที่เราทำไว้ ต่อจากนั้นค่ะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New แล้วก็เลือก php Blank Project php นะคะ แล้วก็ Create เลยค่ะ ต่อจากนั้นแก้ Title นะคะ เป็นเอ่อ เป็น Admin ก็ได้ค่ะ Title นี่แล้วแล้วแต่เรานะคะว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไร จากนั้นนะคะ เซฟหน้านี้เนาะ ยังไม่มีชื่อ แล้วก็เซฟหน้านี้ เซฟ Save As หน้านี้เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Admin ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น for For admin นะคะ ใส่นามสกุลให้มันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลง เสร็จแล้วกด save ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะได้อยู่ สอง ไฟล์ คือไฟล์ index กับไฟล์ for admin นะคะ ในไฟล์ index กลับมาที่ไฟล์ index นะคะ ตรง data นะคะ เปลี่ยนจาก form เป็น data แล้วเลื่อนลงมานะคะ หาคำว่า user นะคะ แล้วคลิกเลือกสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็เลือก user เอ่อ login user นะคะ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้แก้ไข อันนี้เป็น uname ถูกแล้ว password ถูกแล้ว ตรงนี้เป็น myconnect ส่วนตรงนี้นะคะเป็น admin สอง ตามที่เราตั้งชื่อไว้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็น username ตามด้วย user password อันนี้มันจะถามว่าถ้า login เสร็จแล้วจะให้ไปหน้าไหน เราจะกำหนดให้ไปหน้า for admin แล้วหน้านี้ตรงนี้มันถามว่าถ้ากรอกรหัสผิดจะให้ไปหน้าไหน ก็กลับไปหน้าเดิมก็คือหน้า index ที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค เราจะให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ ก็คลิกคลุมมาที่ format แล้วก็เลือก center มันก็จะอยู่กึ่งกลางนะคะ เลื่อนให้มันเป็นบรรทัดเดียวกันด้วย หรือแล้วแต่ออกแบบนะคะ จากนั้นก็ save นะคะ แล้วก็ลอง preview ดูค่ะ ตอนนี้เราจะ preview หน้า index นะคะ preview กดที่ลูกโลกนะคะ preview in Chrome ก็คือเราจะไปเล่นใน Chrome รหัสเราถ้าเราจำไม่ได้นะคะ ให้กลับไปที่ localhost ที่ admin ตรงนี้นะคะ admin สอง แล้วก็เปิดดู รหัสในที่นี้เป็น admin หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็ใส่ admin admin เฉยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กด login สังเกตว่ามันจะไปหน้า for admin นะคะ ก็คือหน้านี้ เมื่อกี้เรา preview หน้า index แล้วมันจะโดดมาหน้านี้ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเรายังไม่มีอะไรนะคะ แต่เราจะให้นักศึกษานำข้อมูลเกี่ยวกับตารางที่เราออกแบบนะคะ สมมติงานเรามีนะคะในเคยทำมาแล้วเนาะอันนี้จะยกตัวอย่างก่อนเนาะ สมมุติงานนี้เราทำมาแล้วทั้งหมด แต่ว่านามสกุลมันเป็น เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็นำงานมาวางไว้ ทั้งหมดเลย แต่นักศึกษาจะต้องเอารูปภาพทั้งหมด หรือว่าตัวอักษรปุ่มทั้งหลายนะคะ ไว้ในโฟลเดอร์ admin ก็คือในโฟลเดอร์ที่อยู่ในเอ่อ World Wide Web เนาะใน Appserv แล้วก็ World Wide Web แล้วก็โฟลเดอร์ admin รูปภาพจะต้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็ดึงมาแก้ไขรูปภาพพวกนี้ คือรูปภาพพวกนี้จะไม่แสดง เราต้องลบ แล้วก็ไป เอ่อเอารูปภาพออกมานะคะ แล้วก็จะได้หน้าตาของเว็บ โดยการมีโดยสามารถ login ได้นะคะ เดี๋ยวลองเซฟดูก่อนอสมมุติเรา login preview หน้านี้นะคะ ใส่รหัสไป หนึ่ง สอง สาม สี่ login มันก็จะมาหน้าเว็บหน้านี้ ซึ่งหน้าเว็บหน้านี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขเอารูปภาพเอาแฟลชที่เราสร้างเนี่ยมาใส่ได้มาใส่ใหม่นะคะ สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ